เพจอะไหล่ไบค์ ช๊อป สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาดูชุดสี สแมช นะครับ สแมช ร้อยสิบ จูเนียร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นจูเนียร์ที่มีกันตก กันตกยาวที่เขาจะเรียก เห็นไหมครับว่าจะมีสองช่องนะครับ ซ้ายขวากันตก จำนวนชิ้นที่ได้นะครับสำหรับชุดสีรุ่นนี้ก็คือจะได้จำนวนเจ็ดชิ้นนะครับ ตามภาพเลยก็จะมีบังโคลนหน้า เป็นตัวนี้บังโคลนหน้าแล้วก็ ชิ้นใหญ่ครับ ด้านหลังซ้ายขวา เป็นคู่ ต่อมาก็จะเป็นปิดแต่ครับ หรือว่าบังแต่ ตัวสามเหลี่ยมนี่นะครับ แล้วก็จะเป็น บังลมหน้าซ้ายขวา แล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะเป็นตัวหน้ากากครับ ตัวนี้ก็คือครบ เจ็ดชิ้น จะได้ตามนี้ ส่วนสีนะครับก็คือสามารถสั่งทำได้ทุกสีนะครับ ทางเพจ คือลูกค้าสามารถก๊อป ก๊อปสี ต่างๆที่อยู่ใน YouTube ใน Facebook ที่สีสวยๆครับ ส่งมาทางเพจ แล้วก็สั่งทำได้เลย ส่วนวัสดุครับที่ใช้ ก็คือจะเป็นพลาสติกเกรด เอ บี เอส นะครับ งาน เอ็น ซี เอ ครับ พลาสติก เอ บี เอส ก็คือจะเป็นพลาสติกที่มี ความยืดหยุ่นสูงนะครับ หนาทนทาน ให้ดูสีก่อน ส่วนสีที่ทำนะครับ ตัวเนี้ย สีจะเป็นผสมมุกให้ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกรุ่นทุกสีนะครับที่สั่งทำจากทางเพจเราเนี่ยครับ จะใส่มุกให้ทั้งหมด สีจะแววเงา สวย ใครสนใจรุ่นไหนหรือว่าจะทำ สีไหนครับ คือทักทางเพจมาได้เลยนะครับ เพจอะไหล่ไบค์ ช๊อปครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ สวัสดีครับ